My Aviation ก็คือจริงๆเราเป็นตัวแทนของสายการบิน Mahan Air ค่ะซึ่งเป็นสายการบินอันดับหนึ่งของประเทศอิหร่านเข้ามาประเทศไทยอ่ะ20 ปีแล้วตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อเรามีทั้ง Passenger แล้วก็ Cargo Full Service เลยอะค่ะ Drift Travel เราเป็น Travel Agency ค่ะเริ่มมาจากว่าเราเป็นตัวแทนสายการบินอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราจะทำบริษัททัวร์ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบรับกับธุรกิจที่เป็นสายการบิน Headquarter เองเขาก็เปิดเป็น BU ที่เป็น Tourism ขึ้นมาเราก็เลยเปิดขึ้นมาเป็นบริษัททัวร์ที่เป็น Service เหมือน from on board to on ground เลยอะค่ะบนเครื่องบินเรามี Service เสิร์ฟอาหารหรืออะไรยังไงบนรถบัสเราก็มี Service แบบนั้นเลยเราใช้สจ๊วตหรือว่า Air Hostess ของสายการบินนะคะมาดูแลในรถบัสด้วยคือเขาก็จะมีความรู้เป็น tour guide ด้วยก็คือมี Tourist License ด้วย ออกแบบทัวร์จาก2อย่างเลยค่ะอย่างแรกก็คือจากตัวเองก่อนด้วยที่เราชอบไปท่องเที่ยวดูเรื่องของ Trend Passion หรือเราออกแบบทัวร์ตามที่ลูกค้าต้องการด้วยเราจะออกแบบทัวร์ทั้ง Customize ในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้บวกกับ Passion หรือว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเอ้ยมันเหมาะสมเอามาผสมผสานกัน เราจะมีลูกค้าทั้ง2แบบอะค่ะเป็นลูกค้าตรงเองกับผ่าน Travel Agency บางที Travel Agency เขาก็จะเข้ามาพูดคุยกับเราลูกค้าตรงเองก็อยากเข้ามาเจอเพราะว่าเดี๋ยวนี้กลัวแบบทัวร์แบบเทมีจริงหรือเปล่าทัวร์เราแบบไม่เทไม่ทัวร์ทิปแน่นอนค่ะก็คือเข้ามาเจอกันได้ การทำงานของเราก็คือยึดในเรื่องของความซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็เรื่องของ creativity อะค่ะเราก็พยายามที่จะทำอะไรให้มันแหวกแนวออกไปแต่ว่าตอบกับสิ่งที่ลูกค้ามองหาอันนี้ก็คือสิ่งที่เราพยายาม keep เอาไว้แล้วเรื่องของการบริการค่ะ ในเรื่องของทัวร์เนี่ยนอกจากที่เราขยายเส้นทางใหม่ๆไม่ได้ทำแต่อิหร่านก็คือไปในด้านของยุโรปเองเอเชียอย่างตอนนี้เราก็มีไต้หวันมีเวียดนามมากขึ้นด้วยความที่ไลลาเคยทำงานบริษัทโฆษณาค่ะเราก็เลยมองว่าเราอยากจะทำอีกธุรกิจหนึ่งก็คือเป็นบริษัทที่ทำคอนเทนต์โซเชียลมีเดียต่างๆให้กับ Travel Agency เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งที่ Travel Agency มองหาคืออะไรในการที่อยากจะสื่อออกไปให้ Public รู้หรือว่าให้คนมาสนใจ